โอเค ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาล นะคะ แล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ ประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีเวลาประมาณ สิบห้า วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะ ถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกินเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เอ่อเกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ